สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Day one ก็เริ่มต้นวันใหม่กับหัวใจที่เบิกบานด้วยคำว่าขอบคุณ เพื่อนๆได้ลองกลับไปทำกันดูไหมคะ เอ่อ เขียนแค่สิบรายการ ถ้าไม่สะดวกหลังตื่นนอนก็ลองทำในระหว่างวันก็ได้ค่ะ คือโอ๊คก็จะมีสมุดของโอ๊คอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ติดตัวไว้ตลอดเวลา พออยู่ว่างๆก็คือเขียนขอบคุณอย่างน้อยเนี่ย เอ่อวันละชั่วโมงหรือวันละครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ ให้ให้เราเนี่ยดึงตัวเราออกมาจากโซเชียลหรือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นการดูดพลังงานของเราออกไปนะคะ ก็คือกลับมาอยู่กับตัวเอง กลับมาเขียนขอบคุณ กลับมาสำนึกซาบซึ้ง รู้สึกโชคดีในสิ่งที่เรามีอยู่ ถึงแม้ว่าเรายังจะไม่มีเอ่ออะไรที่เป็นสิ่งภายนอกที่สามารถมาพิสูจน์เราได้ แต่อย่างน้อยคือเราก็ยังมีร่างกาย เรายังมีตัวเรานะคะ ที่เป็นเพื่อนแท้ของเราอยู่ แล้วส่วน day one วันที่หนึ่งน่ะ กิจกรรมอันนั้นผ่านไปแล้ว ก็คือโอ๊กอยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองทำ ลองทำทุกวัน ก็คือให้ติดต่อกันอย่างน้อยเนี่ยต้อง ยี่สิบเอ็ด วัน เพื่อที่จะได้เห็นผลนะคะ เพราะว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆอะค่ะ บางสมองเราเนี่ยเขายังไม่ ยังไม่คุ้นชินกับสิ่งใหม่ นั่นคือเป็นกุศโลบายที่ว่าเราต้องทำต่อเนื่องเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยชินกับสิ่งใหม่ๆ แล้วก็เปิดรับ เพื่อฝึกให้เป็นนิสัยของเราโดยอัตโนมัตินะคะ วันนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมของวันที่สอง วันที่สองก็คือหินพลังงานแห่งความกตัญญู ทำไมถึงใช้คำว่าหินพลังงานแห่งความกตัญญู เพราะว่า เอ่อกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือเราจะทำกันก่อนนอน แล้ว ก่อนนอนเนี่ยคือเราก็จะกำก้อนหินนะคะ เราวางท่าไว้ที่หัวใจ แล้วให้เรานึกถึงเรื่องที่ดีที่สุด แล้วเรื่องที่เรารู้สึกว่าการเนี้ย เรารู้สึกเราโชคดีเหลือเกิน แล้วเรารู้สึกว่าเราซาบซึ้ง ให้เราพูดคำว่า ขอบคุณ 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 สามคำเหมือนเดิมค่ะ เป็นกิจกรรมของวันที่สอง ยังไง เพื่อนๆลองทำดูได้นะคะ กิจกรรมนี้ไม่ ไม่ยากเลย แค่หาก้อนหิน ก้อนหินจากสวนข้างบ้านหรือก้อนเล็กๆอะค่ะ ที่เราสามารถกำเขาได้ ที่เราขอบคุณบ่อยๆ โลกภายนอกเนี่ย เขาก็จะส่งสัญญาณหรือส่งเหตุการณ์ มาในแบบคล้ายๆกัน ถ้ายังไงเพื่อนๆลองทำดูนะคะ แล้วได้ผลยังไงมาบอกอุ๊กด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวไว้เรามา ไลฟ์สดคุยกัน ว่ามันเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนหรืออะไร ส่งข้อความมาหากันได้นะคะ ก็คือเราเราคุยกัน เพราะว่าเราเติบโตไปด้วยกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ